จากสี่หุ้นสวิงมาถึงช่วงที่สองของรายการนั่นคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank วันนี้แนะนำสองตัวนะครับตัวแรกคือตัวของปตท จี ซี นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าโอ้โหมีลุ้นทำไฮใหม่นะครับให้แนวรับ จี ซี นะครับที่หกสิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะแนวรับถัดไปที่ห้าสิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์นะสำหรับแนวต้านอยู่ที่หกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์สำหรับแนวต้านถัดไปที่หกสิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ จี ซี หรือว่าปตท จี ซี ปิดที่หกสิบสองบาทเพิ่มขึ้นหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์คิดเป็น สองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดแซ่บตัวที่สองนะ Synnex นะหรือว่า เอส วาย เอ็น อี เอ็กซ์ นะฮะเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์แนะนำให้เก็งกำไรจังหวะย่อตัวนะครับให้แนวรับที่ ยี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์แนวรับถัดไปที่ ยี่สิบสามบาทสำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทยี่สิบสตางค์แนวต้านถัดไปที่ ยี่สิบห้าบาทวันนี้ราคาหุ้นของ Synnex ปิดที่ ยี่สิบสามบาทแปดสิบสตางค์นะครับราคาไม่เปลี่ยนแปลง